มาไอ้มามามา
ไป
มามาเร็วพอแล้วอุ้
อุ้ย
ย หมูบักใหญ่นึง
อืมถือว่าใหญ่เลยครับผม
พี่พี่น้อง นี่นี่
โอ้ย พุ่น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 
โอ้ย นี่
โอ้ย
พี่
สุดยอดเลย
พี่
อืม
พุ่น
พุ่นที่นี่ครับ
พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นหมูใหญ่เติบเด้อจ้ะบ่ทันได้เปิดเลยงามๆเลย
พุ่น เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวนี่
นี่ อืม
กำลังสวยงามเนาะ
ดอกนี่หมูใหญ่ อืมขาว
นี่แหละดอกนี่แหละวื้อ
พุ่นอืม
อืม
นี่พี่น้องงามบ่
งามครับผม
หมูบักใหญ่เลยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเบิ่งแหน่ เทิง
ดอกใหญ่ดอกบวบครับ
โอ้ดอกใหญ่แฮง จังบ่เป็นร้อยดอกเลยเนาะ ฟ้อนอ้อมโพนมึง <laughs> อุ้ย
<laughs>
สุดยอด
น้องสอนเนาะ
อ่อนซ้อน เก็บยามใดอ่อนซ้อนยามนั้น
แม่นครับผม
อุ้ย พุ่นน่ะ อู้ยสุดๆงามสุดๆ
อืม อืม
นี่งามบ่จ้าพี่น้อง
สุดยอดเลยครับผม
โอ้สุดยอดเลยแม่เบิ่ง นี่ โอ
อุ
้
้
ย
ย
ขา
ข้าศอกเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาอาพี่เพฟซี่ทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาเพาะกับสาวเล็กใกล้นี้คือเก่าจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่านายเนาะ
แม่นครับ
มาไม้เก่าจ้าพี่น้องมาอำเภอโพนทรายเด้อจ้า มาป่าโพนทรายอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ครับ
มื้อนี้พาเขาตอนแรกเลยนายเนาะ
แม่นครับผม
ตอนนี้กะทุ่มหนึงละจ้ะพี่น้องมาฮอดป่ากะทุ่มหนึงเพราะว่าฝนตกแห้งเนาะ
แม่นครับ
เข้าป่าบ่ได้จ้ะ
รอให้ฝนเซาก่อนครับผม
ไป คลิปนี้ลองไปลุ้นไปชมกันจ้ะว่าสาวเล็กแค่นี้สิมานบ่สิมานส่ำใดบ่ได้ไป ทางอำเภอเครื่องในเนาะ
แม่นครับผม
ลองมา โพนทรายเบิ่งก่อนจ้ะ
เถียงในก็หมานอยู่เดะครับ
แม่นจ้ะก็ออก ก็ออกทั่วล่ะเนาะ
แม่น
ทั่วทุกจังหวัดล่ะ
ไปครับผมบัดนี้
ไปเข้าป่านำกันเลยจ้า มาอย่างตังโดน พอสองดอกสองดอกแรกแหกมัน
อืม แม่นครับผม
อืม อ่ะ มัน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 
ไปหาต่อเลยครับผม
ลองหาเบิ่งสิมันจังได มาไอ้มามามา
ไป
มามาอู้
โอ้ย
พอแล้วอู้ หมูบักใหญ่นึง
อืม ถือว่าใหญ่เลยครับผม
พี่พี่น้อง นี่นี่
โอ้ ย
โอ
พุ่นพุ่น้พุ่นพุ่น
ย นี่
โอ้ย
พี่
สุดยอดเลย
พี่
อืม
พุ่น
พุ่นที่นี่ครับ
พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น
พุ่น
หมูใหญ่เติบเด้อจ้ะบ่ทันได้เปิดเลย
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวนี่
โอ
โอ้ย้
ย
นี่นี่ครับผม
อ้าวสลิกหมาแล้วย่างเป็นยาง
สุดยอดเลยครับ
อุ้ยย่างจนท้อสิออกไปรถแล้วสิย้ายหม้องใหม่พุ่นน่ะ
แม่นครับผม
หมู่ใหญ่เติบอยู่พูนทางพุ่นก็มี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก็ได้ครับผม
จ้า มา มา เก็บเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มางัดก่อน นี่ เอาดอกที่เห็นก่อน
นี่ครับผม
จะค่อยเปิดเบิ่งใหม่พี่น้อง
โอ้โห
เอาดอกที่เห็นก่อนงามๆเลย นี่ นี่ อืม
กำลังสวยงามเนาะ
กายเพิ่นอ้าย
ใส่
นี่นี่นี่ นี่ อือตกใส่ยามได้ หักยามนั้นเนาะ
ปลดไปเล็ดเนาะ
มันคิดไข่อยู่ จักจักดอกนี่หมูใหญ่ อือขาขาวกักตา
ตอนนั้นก่อน โอ้ยง่ายกันว่าครับผม มาเฮ็ดปวกคือว่าแล้วเนาะ
นี่จ้ะ ขางามแฮง
ดอกใหญ่สำเลย
นี่
ดอกน้อยก็มี กำลังโผล่ นี่แหละดอกนี่แหละวื้อ
พูดอือ
อืม งาม ข้างหลังครับผม
อืม งามแฮง
อืม
อืม อืม แง้มเกือบบ่เห็น
มา ไปเรื่อยๆครับผม
อืม
ทางไหนก่อน
ทางพุ่นเงาไหม อืม งัดจังได๋ล่ะมัน
นะ ครับผม
เอาเรื่อยๆพี่น้องบ่ทันหมดเด้อยัง ยังหลายเติบอยู่จ้ะ นี่เป็นหวานเนาะ
เนี่ยเพิ่นเริ่มออกจากทางนี้ก่อน
แม่น
หัวเพิ่น
หัวเพิ่น มีอีกบ่ เก็บบ่หมด อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ บ่ทันหมด นี่พี่น้องงามบ่
งามครับผม
หมู่บักใหญ่เลยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเบิ่งแหน่ เทิงจูมเทิงบานเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอา มันหมานเลยจ้ะ ใส่กระตาละเด้อบาทนี่
แม่นครับผม
นี่ โอ้ มันหมานจังซี่อีกแน่ ย่างจนว่ากว่าสิพอหมู่นี่
สุดยอดเนาะ
ย่างจนถอเนาะ
แม่นครับผม
เอาไป
ไป
เอ้ยมันหมานมันหมา
ลุยกันต่อครับผม
น ลุยกันต่อจ้ะมีแฮงย่างอีก
หลายโลเติบเนาะ
ไป
ไปครับผม
โอ้ย มันมาเด้อ
ได้ยินเสียงอีกแล้วครับ
มามามา มาพ้ออีกแล้วใกล้ๆกันเลยพี่น้องนี่
โอ้ แม่นครับผม
นี่ นี่
โอ้ยลายตาดีเลยครับ
แม่นจ้ะ พี่ตัวจูมเพิ่นบ่ทันได้เปิดเด้อจ้ะพี่พี่พี่
โอ้ไปครับ อืมครับผม
ตัวจูมเพิ่นก็มี พู้นอุ้ย
อืมโอ้ย
พี่
โอ้ยน้ำฝนครับ
พี่น้ำฝน
แม่นครับผม
พี่ พุ่นพุ่นอยู่ในใบไม้ทั้งพุ่น
ไปเดี๋ยว
โอ้ย มันแนมบ่เห็นเนาะ
แม่ขออนุญาตเปิดก่อนครับผม
บ่คือตอนกลางเว็น จ้า เดี๋ยวเปิดแล้วเก็บเลย
ไหน
พุ่น โอ้ยมาแล้วมาอีกแล้ว นี่ หือ
ใส่
นี่
เอา
อือ
ไป
เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดเลย เอา งัดไปนำหาไปนำเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าหมู่เพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่ นะ นี่โอ้ย
โอ้นี่ทั้งบานทั้งจูมเนาะ
แม่น
ผสมกันดีแล้วครับผม
แม่นจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าอาจสิมาบ่ฮอดเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยบาน
นี่ อยู่ใต้ใบตองก็มีเด้
เอ๊ะ เนี่ย
แม่น
อื้อ
อืม
โอ้อยู่บ่ไกลกันซ้ำพี่น้อง
แม่นครับผม
ย่างมา อีกหน่อยนึง
เอออยู่ในผมใหม่เลย เอาได้บ่ล่ะ
บ่ทันขึ้น
สองดอกเนาะ
สองดอกตัวนี้
แม่นครับผม
เอ้ย เออ อุ๊ยหักไหม นี่
อืม
มันออกใหญ่ๆเนาะ
แม่น
หมู่
ใหญ่ๆอะ
หมู่เดียวกันแต่เพิ่นออกใหญ่ๆตาๆ
เพิ่นออกใหญ่ ใหญ่ๆ แม่นครับผม
เห็นดอกนี้ก่อนดิ โอ้ยดอกนี้ดอกแรกได้ทีนี้ อืม น้ำอีกแล้ว สองสามดอกพี่น้อง โอ้ย
ขายาวเนาะ
ขา พี่อันนี้อันนี้เพิ่นกินเนาะ
เหลือแต่ขาผมบ่ นี่เอาไว้
โอ้ย พี่อีก เหลือแต่ขา
นี่
ถึงไปเอาทั้งปุ่นไป
ไปครับผม อีกสองดอก
นี่โอ้ย ดึงเอาเลย หนึ่งสองอือ พุ่นน่ะ พี่อีกดอกนึง อืม
เจ็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับผม
อืมจะเอาไปแล้ว
ดอกสอง
วางวิ่ง
สองดอก
เหลือสาม
สามดอก
เอายังพอได้อยู่ เก็บไป มีอีกบ่หมู่เพิ่นพูดหาเขา
ไปครับผมผมยินเสียงเอื่นอีกแล้วครับผม
น้องเจ้าเพิ่น
ของเก่าอีกแล้ว
อืมก็เอาไปก่อนแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นก็เหลือดอก เอาไฟออกเพิ่นก็เหลือดอกบาน เอ้ยให้ นี่เอ้าก็ยังได้อยู่ ไป
จุดไข่อีกจุ่มนึงครับผม
มา มองเขาจะเอาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เหลือไว้ให้งัดอยู่
สะสมไปเรื่อยๆครับผม
นี่ละจ้าหน่อย หน่อย นี่ ค่ะ ดึงเอาอะไรบ่อ่ะ
ได้อยู่ อืม
ดอกนี้ได้อยู่
เห็ดถอดแล้ว
ดอกนี้บ่ได้แน่นแฮง อืมโอ้ย ขา ยาวขลาดจังพ่อบ่ออก อืมยางมาพอ หมองเก่าเขาเห็ดขาวเนาะ
แน่นครับผม
เห็ดปวกขาวจ้ะ อุ้ย เพิ่นหักคือกัน อืม นี่ นี่ เห็ดไข่สาวเล็กเก็บได้หลายหลาย
ใส เอาเบิ่งแหน่
ดอก นี่
อือก็ได้ดอกงามนะ
ดอกจูมก็มีหลายอยู่
บ่เอิ้นเนาะ
บ่
<laughs>
<laughs> อยู่ไกลกันโพด เหลือเพิ่นดอกหนึ่ง แต่เห็นหมู่ใหญ่อีกเลย <laughs> มาพี่น้อง
น่ะอีกแล้วครับผม้
โอ ยหมู่ใหม่
มือใหม่นี่
หากแต่คือจังหน่อยเด
เพิ่นอ้อกบ่ทันอันนี้บ่
พุ่น
นี่ครับผม
พุ่นอีกสอง เห็นสี่ดอกเดี๋ยว เปิดมือก่อน
นี่บ่
เปิดมือก่อน นี่เลย เห็นสี่ดอกโอ้
อืมเห็นแต่ของเพิ่นหมู่แบบอันนี้เนาะ
ย เนาะ มันของเฮาคือจัง เออ
อุ้ยถ้าอลังการสุดยอดเลยเด้อนี่ดอกกำลังงาม
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
แม่นครับผม
มึงนี่ ไปเอาอีกสอง นี่ เห็น ซ้ำหนึ่ง
ดอกใหญ่ดอกงาม
อืบ มาจากพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ ป๊าด
สุดยอดเลยครับผม
งามเลยเนาะ
แม่น
นี่
แม่นอีกบ่ตัวนี้
มีน
โอ้สวยเลย
นี่
โอ
นี้
ย่
อุ้ย เนี่ยไปทางปุ่น
นั่น
ทางนี้เห็นบ่ เขาเขาเอาอยู่ทางปุ่นไหม ทางที่
เพิ่นจงไว้ทางนี้เนาะ
แม่น เพิ่นออกมาเพิ่นออกหลัง อุ้ย มีซ้ำนี่บ่จ๊ะ เดี๋ยวจะหาอีก งามบ่พี่น้อง
แม่นหอมส่ำครับผม
งามเนาะ
อืมคือหอมคักหอมแน่
เดี๋ยวมาเห็นพอดีอุ้ยขา
ดอกใหญ่ดอกอวบครับ
อุ้ยดอกนี้แห้ง จังมาเป็นรอยดอกเลยเนาะ ฝอนอ่อมโพนมึง
<laughs>
<laughs> อุ้ย สุดยอด
น้องสอนเนาะ
อ่อนสอน เก็บยำได้อ่อนสอนยำได้
แม่นครับผม
อุ้ย พูดเด้อ อุ้ยสุดๆงามสุดๆ
งามอีหลีเด้เห็ดป่าป่า เอ่ออำเภอโพนทรายนี่ครับผม
อึอึอือ
อืม
ค่ะปวดแฮงอึบอึบอุ้ย
สุดยอด
สุดยอดปลายไม้
อืม
อืมงามคัก
อะไร ทั้งพุ่นดีครับผม
จ้ะอืม
ต่อกันเลยครับ
นี่นี่
เออเอา
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอาเลยเปิดเอาเลย
แป๊บแป๊บนี่นี่งามเลยพุ่นน่ะเฮ้ยโอ้ย
อืมอืม
ให้ล่ะ
อีกสองนี่
ไหน
แม่ครับ
แนมบ่เห็นเลย
ตัวนี้ยืดไทยเอาใหม่ปะ
บ่มานั่งจั่งซี้บ่เห็นเด้
อืม
อืม
เอา
โอ้ยนี่เด้อเห็นบ่
เห็นครับผมงามครับครับ
นี่ค่ะนี่งามบ่จ้าพี่น้อง
สุดยอดเลยครับผม
โอ้สุดยอดเลยแม่เบิ่งหัวกระสุนสิบกว่าดอกเนาะ
แม่นครับ
ขนาดหม้องเขาเจ้าเอาแล้ว
เก็บไปนำหอมไปนำครับ
หอมหอม
เอ้ยสุดยอดเลยอะ
หมู่นี้สวยหรูอลังการ
แม่น
ขาใหญ่ขางามขายาวนี่เอ้ยมาอีกแล้วพี่น้อง
เอาล่ะ อืม ครับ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 ผม
มีอีกไหมอะ
สุดยอดเลยครับอึ้งตึงแล้วครับกระต้าบาน
งามแฮงโอ้ยพี่น้องเห็ดปวกตาบจ้า
อืมสิดึงขึ้น
ดึงขึ้นได้บ่ <laughs> โอ้ยเห็นเห็นดินเพิ่นหูใหญ่ๆหั่นนะนึกว่าแต่สิดึงขึ้นเนาะ นี่
โอ้ย
โอ้ย ขา
ค่าศอกเนาะ
ขา
ค่าศอกเสาเหล็กเลยนี่
ป๊าด ขาไหม
ขายาวจังเนาะ
ขายาวแฮงเนาะ
แม่นครับผม
อือ ป๊าด โอ้ยยาวโพดยาวโพ
สุดยอดเลย
เห็ดปวกตาบ
ได้เฮ็ดปากด้วย
เออบ่ ไป
ไป
มาอีกเดี๋ยวหาไปรถเนาะ
แม่นครับผม
มาแล้ว พอเฮ็ดละโงกบาทนี่ แต่ว่าสาวเล็กก็พออยู่เด้แต่เพิ่นบาน ก็เลยบ่เอา เฮ็ดละโงกจ้า พี่น้อง
กระเป๋าหาย
เบิ่งเนี่ยเก็บเห็ดหลาย เอากระเป๋าไปว่างไว้ไสบูกระเป๋า ไปหากระเป๋าก่อนจ้ะ โอ้ยย่างมาแล้วว่าเอากระเป๋าเสียไปไสล่ะ สาวเล็กเพิ่นว่าโอ้ยไปหมองเก็บเห็ดบวกงามๆพุ่นละคิดว่า ไปไปนำหากระเป๋าก่อนจ้า นี่พี่น้องเห็ดปวกตาบอีกแล้วจ้า งามๆเลย เอา
งัดขึ้นบ่บัด
โอ้ย ว่าจังเน้นแท้ นี่ โอ
โอ้้
ย
ย
อีกแล้วพี่น้อง
แม่นครับผม
ขาแบบยาว
แบบใหญ่
ขาแบบใหญ่ โอ้ยสุดยอดความหมานมาจากพี่น้อง หลังจากย่างเลาะหากระเป๋าเนาะ
เป๋าครับผม
บ่พ้อนี่มาพ้อหมองเอาหมองเก่าหมองงามๆดอกงามๆนี่ก็บ่เห็นกระเป๋าเพิ่นมาให้พ้อเฮ็ดอีกนี่
แม่นครับผม
หมองทางย่างเลย แต่กระเป๋าบ่ทันได้พ้อนี่ ได้เอามานำบ่ไอ้นี่พัดว่า แบตก็สิหมด <laughs> โอ้ยแบต หม้อแบตก็สิหมด เพิ่นยังให้มาพ้อเห็ดปวกอีกเบิ่งแหน่ ดอกสุดยอด
งามครับผม
อือ ขาขาบ่เห็น
แม่นอยู่ขาวๆ
อืมเหยียบ สงสัยสงโอ้ยเพิ่นว่าเอาบ่ทันหมดเพิ่น ให้ย้อนมาหม้องเก่า
แม่น
โอ้ย
เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งกระเป๋าอยู่รถครับ
จ้ะ
เอาเลย เดี๋ยวค่อย
เคลียร์ เคลียร์อันหักเลย เอาเสียมเคลียร์
อยู่ไต่ไปไหม
แม่นโอ้ยหากใหม่เลยพี่น้อง นี่ หากใหม่ เอาไฟออกแน่ นี่ พอต่อ
แม่นครับผม
เคลียร์ เอาเสียมเคลียร์หน่อย อันนี้เลย
บ่กล้าเอามืออันนี้ปานใดครับผม
เมียนจะใบไม้หนาแฮง
ใบไม้หนาแรงย้าน
โอ้ย อ้าวคนละอัน คนละอันตัวนี้ อื้อ เดี๋ยวดอกหัวมันไปใส่มันนี่ อือฮึ
อืม
อืม วางกระตาใส่เพิ่น
อืม
อืม เนี่ยจะมารอบที่สองเนาะหม้องเก่า
แม่นครับผม
โอ
อุ้้ย
ยเป็นจังบุญเพิ่นยัง
แม่น
ให้ย้อนกลับมาหากระเป๋า มาพ้อเห็ดปวกอีกคือเก่า โอ้ยสุดยอดเลยหมานอลังการสุดๆจ้ะมื้อนี้
ดอกงามส่ำเนาะ
งามแต่ว่าอันเอาเสียมเคลียร์เพิ่นเนาะ
แม่น เพิ่นก็เลยหัก
เพิ่นก็เลยหักจ้ะพี่น้อง
ก็บ่เป็นหยังก็สองสามดอกครับผม
จ้าบ่เป็นหยังเอาโอ้สุดยอดอลังการความหมานความงามสุดๆเต็มตาเด้อจ้ะมื้อนี้ไป
แม่น ไปเราก็สิออกไปรถเนาะ
ออกไปรถก่อนไฟหม้อแบตหมดจ้ะ
นำหากระเป๋าก่อนครับผม
นำหากระเป๋าก่อน มาพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยใจหายใจความ
แม่นไฟ
เพราะว่า
ไฟก็เบิดพร้อม
ไฟแบตเตอรี่
ก็เบิดครับผม
ไฟแบตเตอรี่ไอ้นี่ก็หมด
เบิดทั้งสองอันเลย
ของสาวเล็กก็หมดเหลือหิมฮี
เอาไฟ เอาไฟแยงอันนั้นออกมาเนาะ
แม่นบัดนี้ก็ในกระเป๋าหันก็มีเทิงไฟเทิง
อืม
สายอันชาร์จเนาะ
เพราะว่าเราย้ายรถลงมา
อยู่ในกระเป๋าโอ้โอ้อยู่ในรถ ย่างวนหาจนว่ากระเป๋า
แม่นครับผม
ว่าเจ้าของถอดวางไว้ก็ไปพ้อเห็ดอีก
คือเพิ่น คือเพิ่นอยากให้ได้เฮ็ดว่าจั่งเนาะ
บ่จักคือกัน
เอ้ยพี่
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ไฟอันนี้ก็อยู่ครับผมนี่
ลุ้น แม่นลุ้นให้อยู่จนว่า ลุ้นให้อยู่ในรถอยู่ในรถอีหลี
แม่นครับผม
อ้าวพ้อแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ยดีใจดีใจครับ
เฮ้ยดีใจหลายนึกว่าแต่สิได้ย่างเข้าไปหาอีกให้ไฟบ่มี
เฮ็ดกำลังหมานเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดกำลังได้เลยนี่
อืม
โอ้ยพี่น้องสาวเล็กหมานคักหมานโพดหมานโพเมืองเนี่ยเต็มตาเลยมื้อนี้งามเบิ่งเห็ดก็อยากหาต่อแบตก็เบิด
สุดยอดเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราค่อยอันนี้เนาะ
โอ้ยงามโพดงามโพพี่น้องเบิ่งขาแต่ละดอก แต่ละขาแต่ละอันนี้เนาะเต็มตาพอดีโอ้ยสุดยอดความหมานความอลังการนางอึ้งตึงเลยอ้าวสาวเล็กก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะสิได้ไปนอนไปพักผ่อนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม หนัก แม่นครับผม
จ้ะจะคอยมาลุ้นกันใหม่จ้ะอาจจะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้องกลับบ้านไปพักผ่อนกันจ้า
ครับผม
ดึกแล้ว